สวัสดีค่ะ สวัสดี พี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ อี พี ที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ กับช่องผู้สาวพระเครื่องนะคะ อ่าฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับ พี่ พี เอฟ ซี นะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ สนใจนะคะ เช่าหาบูชาพระนะคะ อ่าดูแล้วถูกใจยังไงนะคะ พี่ช่องทางการติดต่อของเรานะคะ เหมือนเดิมนะคะ ไลน์ ไอ ดี นะคะ บี บี ไอ ดับเบิลยู เก้าเก้าเก้า นะคะ เบอร์โทรศัพท์นะคะ ศูนย์หกสองเก้าสามหกเจ็ดแปดสองหนึ่ง นะคะ มีเก็บปลายทางนะคะ พี่อ่ะมีเก็บปลายทางนะคะ ขอคนพร้อมรับจริงๆนะคะสำหรับเก็บปลายทางนะคะ อ่าสนใจองค์ไหนนะคะ ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ พี่แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อ่ากดลิงก์ตามที่อยู่ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับองค์นี้เป็นพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะพี่ อ่าลงแลกเกอร์พิมพ์ลึกๆแบบนี้เลยนะคะอ่าเลี่ยมออกจากวัดนะคะ พี่อันนี้เลี่ยมออกจากวัดนะคะ อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยเนาะ นี่ ดูนะพี่นะนี่ อ่าเลี่ยมเดิมๆออกจากวัดนะคะ สภาพนี้เลยนะคะ พี่นี่พระตรงตามรูปแน่นอนนะคะ อ่าสนใจ องค์ไหนก็ อ่า ไลน์ ไอ ดี ขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะคะ ขอคนพร้อมรับนะคะ พี่อ่าพระของขวัญวัดปากน้ำนะคะ เลี่ยมเดิมออกจากวัดนะคะอ่า สภาพสวยนะพี่นะองค์นี้นะคะอ่า สนใจยังไงก็เช่าหาบูชากันได้นะคะ พี่ราคาแบ่งปันนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นจอบเล็กนะคะพี่ อ่าเป็นจอบเล็กนะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะสภาพสวยนะคะ อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ จอบเล็กนะคะอ่าอันนี้เป็นจอบเล็กหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะพี่นะสภาพสวยนะคะ อ่าสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะพี่นะจอบเล็กหลวงพ่อเงินนะคะอ่าองค์ต่อไปนะพี่นะ อ่าอันนี้เป็นตะกรุดนะคะ อ่าตะกรุด ตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่อันนี้ลงรักถักเชือกมานะคะอันนี้ลงรักถักเชือกมาเนาะ อ่าลงรักถักเชือกเก่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ นี่ ลงรักถักเชือกมาแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ อ่าดูแล้วถูกใจยังไงก็เนาะ อ่าขอชมรูปเพิ่มเติมกันได้ทางไลน์นะพี่นะราคาแบ่งปันนะคะ ตะกรุดดอกนี้สวยมากนะพี่นะอ่าเป็นของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ พี่วัดสะพานสูงนะคะลงรักเก่าๆมานะพี่นะ อ่าลงรักถักเชือกเก่าๆมาแบบนี้เลยนะพี่นะ อ่าตะกรุดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สนใจนะคะ พี่อ่าขอชมรูปเพิ่มเติมกันก่อนได้นะคะ พี่อ่าอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ พี่เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังยันนะคะ อ่าปีสองหนึ่งนะคะ พี่กระไหลทองนะคะ อ่ะเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะพี่เหรียญนี้นะคะอ่าเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดเลยนะคะพี่อ่าเป็นเหรียญกระไหล่ทองนะคะเหรียญกระไหล่ทองหลวงพ่อกวยนะคะวะ ปีสองหนึ่งนะคะพี่ปีสองหนึ่งนะคะหลัง ข้างหลังเป็นยันนะพี่นะเส้นสายลายยันนี่คมชัดเลยนะคะอ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะกระไหล่ทองนะคะเหรียญนี้สภาพสวยเลย อ่าเหรียญอันนี้เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะเป็นเหรียญเนื้ออาปาก้านะพี่ อ่าเป็นเหรียญเนื้ออาปาก้านะคะนี่ อ่าสวยสมบูรณ์คมชัดเลยนะพี่นะอักษรอักขระคมชัดใบหน้าใบตาใบหูนะคะจมูกปากนี่คมชัดแบบนี้เลยนะพี่นะนี่ อ่ะดูแล้วถูกใจนะคะพี่โทรสายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะอ่ะพี่ๆท่านไหนนะคะสนใจนะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ มีเก็บปลายทางนะคะขอคนพร้อมรับนะคะพี่ขอคนพร้อมรับนะคะอ่าเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนะคะเป็นเนื้ออาปาก้านะคะเหรียญนี้สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ อ่าองค์ต่อไปกันเลยเนาะอันนี้เป็น อันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะอ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงปู่ทวดนะคะพี่เป็น กล่องไม้ขีดนะคะอ่าเป็นเหรียญเหมือนกล่องไม้ขีดนะคะหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญหล่อโบราณเก่านะคะกล่องไม้ขีดนะคะ อ่าคาบเขียวคาบนี่ชัดเจนเลยนะพี่นะสภาพความเก่านะคะ อ่าสภาพสวยเลยนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่ะด้านหลังมีรอยยันมีรอยจานชัดเจนนะพี่นะด้านหลังนะคะนี่ชัดเจนเลยเนาะ อ่าเป็นเหรียญกล่องไม้ขีดหลวงปู่ทวดนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่นะองค์ต่อไปนะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมเนาะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะคะสภาพใช้นะพี่เหรียญนี้ อ่าเป็นเหรียญสภาพใช้งานนะคะเหรียญนี้นะพี่นะนี่ อ่าเป็นเหรียญห่วงเชื่อมนะคะหลวงพ่อเดิมนะคะสภาพใช้นะพี่นะ อ่าสภาพใช้งานนะคะออกจะช้ำๆนิดนึงนะคะเหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่ะปีสองสี่แปดสองนะพี่นะเหรียญนี้ปีสองสี่แปดสองนะคะ อ่ะเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะคะเหรียญนี้สภาพใช้นะคะออกช้ำๆนิดนึงเนาะ อ่ะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นพระผงสุพรรณนะคะหน้าเก๋เนาะอ่านี่เป็นพระผงสุพรรณหน้าเก๋นะคะด้านหลังมีรอยนิ้วมือคราบราดำนี่ชัดเจนเลยนะพี่ อ่าเป็นพระผงสุพรรณหน้าเก๋นะคะคราบราดำเนาะชัดเจนนะพี่นะนี่ อ่า ค่าพลาดำชัดเจนเลยนะพี่นะ อ่า เป็นพระผงสุพรรณหน้าแก่นะคะ นี่สภาพสวยเลย อ่า สวยเช่นเดิมนะคะ อ่า องค์ต่อไปนะพี่ อันนี้เป็นเหรียญ อ่า เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมนะคะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะพี่ อ่า เป็นเหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ อ่ะ เหรียญข้าวหลามตัดหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะพี่นะ เหรียญนี้นะคะ อ่า องค์ต่อไปเนาะ อันนี้เป็นพระซุ้มกอค่ะพี่ อ่า เป็นพระซุ้มกอพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นี้นะคะ เป็นพิมพ์นิยมนะคะ พร้อมเลี่ยมกอโบราณนะคะ นี้ ด้านหลังเป็นใบโพนะคะ นี่ด้านหลังเป็นรอยใบโพแบบนี้นะคะ อ่า ซุ้มกออยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะพี่นะ นี่ค่ะ เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เนื้อดินแห้งๆเลยนะคะ อ่า อยู่ในเลี่ยมเก่าๆนะคะ อ่า ด้านหลังนะพี่นะ นี่เนื้อดินแห้งๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ อ่า ด้านหลังเป็นรูปใบโพนะคะ อยู่ในเลี่ยมเก่านะพี่นะ ซุ้มกอพิมพ์นิยมนะคะ พิมพ์นี้เนื้อแห้งๆเลยนะคะ พี่ อ่า องค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ อ่า เหรียญหลวงพ่อ เหรียญหลวงพระ พระครูรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะพี่นะ เหรียญนี้นะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะคะ อ่า เหรียญสภาพสวยคมชัดนะคะ พี่ เหรียญนี้นะคะ สภาพสวยคมชัดเลย อ่ะ เหรียญหลวงพ่อรุ่งนะคะ วัดท่ากระบือนะพี่นะ เหรียญนี้นะคะ ปีสองสี่แปดสี่นะพี่นะ อ่า ปีสองสี่แปดสี่นะคะ เหรียญคมชัดลึกเลยนะคะ พี่ใบหน้าใบตาเห็นชัดเจนนะคะ อ่า องค์ต่อไปนะคะ พี่อันนี้เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ เนื้อเน่าๆแบบนี้เลยนี่ อ่า สภาพเนื้อเน่าๆแบบนี้เลยนะพี่นะ นี่ เนื้อเน่าๆแบบนี้ควรเก็บนะคะ พี่ควรเก็บเลยนะคะ อ่า สมเด็จเก่าเนื้อเน่าๆองค์นี้นะคะ พี่นี่ มวลสารนี่ชัดเจนนะพี่นะ นี่มวลสารชัดเจนนะคะ มีบิ่นนะคะ พี่ อ่า มีบิ่นหน่อยนิดนึงนะคะ ด้าน ด้านหัวนะคะ อ่า สมเด็จเก่านะคะ เนื้อเน่าๆองค์นี้นะคะ สภาพสวยนะพี่นะ อ่า สภาพสวยเนื้อเน่าๆแบบนี้นะคะ อ่ะองค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญนะคะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวดหลังทิมนะคะปีศูนย์แปดนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะคะหลวงปู่ทวดนะคะเป็นเหรียญเหมือนเหรียญใบสีมานะพี่นะ อ่าเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์คมชัดนะคะนี่ อ่ะใบหน้าใบตาจมูกปากนะคะชัดเจนนะคะพี่อ่ะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์ปีศูนย์แปดนะคะ อยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีนะพี่นะนี่อยู่ในเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะ อันนี้เป็นพระ อ่าเป็นนางกวักนะพี่เป็นนางกวัก อ่ะเป็นนางกวักเนื้อสำริดเก่านะคะ อ่าเป็นนางกวักเนื้อสำริดเก่าๆนะพี่นะองค์นี้นะคะนี่ อ่านางกวักเนื้อสำริดเก่าๆนะคะ อ่าสนใจยังไงก็เช่าหาบูชากันได้นะคะพี่แอดไลน์มาได้เลยนะคะ อ่าอันนี้เป็นหล่อโบราณนะพี่นะ อ่าเป็นหล่อโบราณหลวงพ่อเงินนะคะวัดบางคลานนะพี่อันนี้น่าจะเป็น เหมือนเนื้อเงินยวงหรืออะไรแบบนี้นะพี่ อ่าเป็นรูปหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ อ่าสภาพสวยเลยนะพี่นะองค์นี้นะคะสภาพสวยนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะพี่ อ่าอันนี้เป็นนางอ่าเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะนี่เป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กนะคะ อ่าเนื้อดินนะคะพี่เห็น มวลสารนะคะชัดเจนเม็ดๆแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ อ่าเป็นพระนางพญาพิมพ์เล็กกุพิษณุโลกนะคะองค์นี้นะคะเป็นนางพญาพิมพ์เล็กๆนะคะ อ่าเห็นมวลสารชัดเจนเป็นเม็ดๆแบบนี้เลยนะพี่นะองค์นี้นะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเงินนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะคะเหรียญนี้ อ่าองค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะนี่ปิดตาหลวงปู่ยิ้มเป็นเนื้อผงนะพี่นะ สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ อ่าปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะคะ องค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็น เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทับ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่มีรอยจานทางด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณเก่าๆหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ อ่าเป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะพี่นี่ ด้านหลังมีรอยจานชัดเจนนะพี่นะมีด้านหลังมีรอยจานชัดเจนเลยนะคะ อ่าสนใจยังไงเนาะเช่าหาบูชากันได้นะคะพี่ราคาแบ่งปันนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะคะพี่ อ่า เหรียญหลวงพ่อเพชรวัดเกาะพะงันนะคะอยู่ในเลี่ยมพลาสติกอย่างดีเลยนะพี่นะ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะพี่ อ่าเป็นเนื้อผงคุกรักเก่าๆนะคะนี่ อ่าเป็นเนื้อผงคุกรักเก่าๆนะพี่นะสภาพมันๆแบบนี้เลยนะคะอ่าปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็น อ่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะคะวัดหนองปลาหมอนะพี่นะ นี่เนื้อเดิมๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเนื้อเดิมๆเลยนะพี่นะ อ่ารูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็น เหรียญหลวงพ่อทองสุวัดตโนดหลวงนะคะปีสองสี่เก้าแปดนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่า เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ ปีสองสี่แปดเก้าแปดนะคะนะคะพี่ เหรียญหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อฉุยนะคะวัดคงคารามนะคะกระไหลทองนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญกระไหลทองนะคะ อ่ะเหรียญค่อนข้าง สวยนะคะพี่เหรียญสวยสมบูรณ์นะคะเหรียญนี้นะคะอ่ะเหรียญหลวงพ่อฉุยวัดคงคารามนะคะสภาพสวยนะคะ อ่าเหรียญกระไหลทองนะคะพี่นี่ อ่าองค์ต่อไปนะคะอันนี้เป็นเหรียญหลวงปู่หงนะคะ อ่าเป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงปู่หงนะคะปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะหลวงปู่หงนะคะ วัดเพชรบุรีจังหวัดสุรินทร์นะพี่นะเป็นเหรียญคมชัดลึกนะคะเหรียญหลวงปู่หงนะพี่ อ่าเหรียญหลวงปู่หงนะคะสภาพสวยสมบูรณ์นะคะเหรียญนี้นะคะสภาพสวยเลยนะพี่นะ อ่าวัดเพชรบุรีนะคะจังหวัดสุรินทร์ปีสองห้าสี่หนึ่งนะคะ อ่าเหรียญสภาพสวยสมบูรณ์นะคะเหรียญหลวงปู่หงนะพี่นะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็น เป็นพระขุนแผนอุ้มนางนะคะอ่า พระขุนแผนอุ้มนางนะคะ อ่ะไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะด้านหลังมีรอยยันนะคะพี่ด้านหลังมีรอยยันนะคะ อ่าเป็นพระขุนแผนอุ้มนางนะคะอยู่ในเลี่ยมสแตนเลสนะคะ นี่ด้านหลังมีเหมือนฝังตะกรุด อะไรเนาะ อ่ะมีรอยยันแบบนี้เลยนะคะด้านหลัง อ่ะขุนแผนอุ้มนางนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นจอบหล่อโบราณนะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะพี่นะอ่าสภาพใช้นะคะ อ่าเป็นจอบหล่อโบราณนะคะพี่จอบหล่อโบราณเก่านะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะสภาพใช้นะคะ อ่าสภาพใช้งานนะคะพี่จอบใหญ่นะคะ น่าจะเป็นจอบใหญ่หล่อโบราณนะพี่นะองค์นี้นะคะหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นสมเด็จเก่านะคะ อ่าลงรักลงทองมานะพี่นะนี่ อ่าลงรักลงทองมานะคะสภาพ อ่าเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่เหมือนคราบฟองเต้าหู้นะพี่นะนี่ อ่า สมเด็จเก่าๆนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่อันนี้เป็นเหรียญนะคะ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่ อ่าเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพสวยนะพี่นะหลวงปู่เอี่ยมนะคะเหรียญหลวงปู่เอี่ยมสภาพสวยๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าสนใจยังไงนะคะพี่อ่าขอชมรูปเพิ่มเติม กันได้ทางไลน์นะคะเหรียญ เหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมนะคะพี่สภาพสวยมากเลยเหรียญนี้นะคะนี่ อ่าองค์ต่อไปนะพี่นะอันนี้เป็นเหรียญ อ่าเป็นเหรียญหลวงพ่อร่ำนะคะวัดบ้านกลางนะคะ อ่าเหรียญหลวงพ่อร่ำนะคะสภาพเหรียญคมชัดลึกนะพี่นะเหรียญนี้นะคะ อ่ะเหรียญหลวงพ่อร่ำนะคะวัดบ้านกลางนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่เป็น อันนี้เป็นพระร่วงยืนนะคะพระร่วงยืนเนื้อชินสนิมแดงนะคะอ่าเป็นพระร่วงยืนนะพี่นะอันนี้ยืนนะคะ พระร่วงยืนเนื้อชินสนิมแดงนะคะพี่นี่เนื้อชินออกสีแดงชัดเจนนะคะคราบกุคราบเก่านะคะ เห็นแบบชัดเจนแบบนี้เลยเนาะ อ่าพระร่วงยืนนะคะเนื้อชินสนิมแดงนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่อันนี้ก็เป็นสมเด็จอีกองค์หนึ่งนะคะสภาพสวยนะคะเป็นพิมพ์ใหญ่นะคะ อ่าเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะสมเด็จเก่านะคะพี่นี่ อ่าสภาพสวยสมบูรณ์เลยนะพี่นะเห็นมวลสารชัดเจนนะคะพี่ อ่าเห็นมวลสารชัดเจนนะคะนี่หนาๆแบบนี้เลยนะคะพี่หนาๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าเป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะหนาๆแบบนี้เลยเนาะ อ่าองค์ต่อไปนะคะเป็นปู่ทวดเนื้อว่านออกดำๆนะพี่อันนี้เป็นเนื้อว่านดำๆนะคะ อ่าเนื้อว่านแห้งๆดำๆแบบนี้เลยนะพี่นะหลวงปู่ทวดนะคะ อ่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านออกสีดำนะคะองค์นี้นี่สภาพสวยเลยนะคะ อ่าองค์ต่อไปนะพี่นะเป็นพระชัยนะคะเนื้อสำริดนะคะ อ่าเป็นพระชัยนะคะ เป็นเนื้อสำริดเก่านะพี่นะอ่ะโกนอุชานรงค์นะคะ อ่าพระชัยนะคะ เป็นเนื้อสำริดเก่าๆนะพี่นะ ใต้ก้นมีอุชานรงค์แบบนี้นะคะนี่ อ่าอุชานรงค์แบบนี้เลยนะคะ พระชัยนะคะ พระชัยเนื้อสำริดเก่านะคะ ก้นอุชานรงค์นะพี่นะ นี่ค่ะ อ่าองค์สุดท้ายนะคะ เป็นสมเด็จวัดเกตชัยโยนะพี่นะนี่ สมเด็จวัดเกตชัยโยนะคะ อ่ะสมเด็จเกศชัยโยนะคะ สภาพสมบูรณ์สวยสมบูรณ์นะคะ องค์นี้นะคะ อ่ะฝากพี่ๆ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ